เออมันมีเหตุเมื่อวานเมื่อวานเนาะเออมี มีโยม โยมอายุก็มากอยู่นะเออทั้งสามีภรรยาเนี่ยอายุเจ็ดสิบกว่า ได้เบอร์หลวงพ่อมา ไม่รู้ได้มาจากไหนเหมือนกันถามว่าเออได้เบอร์มาจากไหนแล้วทำไม add ไลน์ได้
อ๋อ
โยมบอกว่าพบใน
<chuckles>
YouTube
ค่ะ
หลวงพ่อก็นั่งเนาะโยมโยมตายายก็ได้เบอร์แล้วก็ add เป็นเพื่อนเพื่อนเป็นเพื่อนกันทางไลน์ ทีนี้โยมก็บอกว่า โดยเฉพาะโยมโยมยายเนาะ
ค่ะ
บอกว่าปฏิบัติปฏิบัติธรรมฝึกรู้สึกตัวเนี่ยแนวหลวงพ่อเทียนมาหลายปีมาก
ค่ะ
แต่ว่า คือเมื่อก่อนเนี่ยอาจ จะมองว่าที่ฝึกอย่างนั้นคือรู้สึกตัวแล้ว เนาะ ทีนี้โยมก็ เล่าว่ามีเพื่อนเนี่ยส่งคลิปเนี่ยที่แล้วโยมก็ฟังฟังฟังเสร็จแล้วปฏิบัติเป็นเลยคือรู้สึกตัวคือ
ค่ะ
รู้แบบแบบตามที่หลวงพ่อชี้แนะในคลิปอ่ะนะโยมก็บอกว่าโหที่ผ่านมาเนี่ยมันเอาตัวเราไปรู้สึกตัวหมดเลยมันไม่เคยเห็นตัวเราเลย อันนี้โยมทั้งๆที่บอกว่าปฏิบัติมาหลายปีนะอ่าทีนี้ตอนหลังก็โยมตาโยมตาก็ได้รับคำแนะนำอ่าได้รับคำแนะนำจากโยมยายว่า เออนะดูคลิปนี้นะดูแล้วก็อาจจะทำให้รู้สึกตัวเป็น โยมตาก็ดูพอดูเสร็จแล้วก็ เข้าใจเหมือนกันว่าอ๋อการปฏิบัติรู้สึกตัวมันต้องต้องรู้แบบนี้รู้ทั้งตัว เนี่ยนะเออหลวงพ่อก็เห็นว่าคลิปนี้มันอาจจะเป็นประโยชน์กับ
ค่ะ
กับผู้ใหม่ผู้เก่าอะไรก็แล้วแต่มันก็จะเข้าใจได้ ได้ไม่ยาก
ค่ะ สาธุ
ก็
<chuckles>
เออทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงพ่อมีมีบันทึกเสียงที่โยมยายกับโยมตาคุยกับหลวงพ่อเนาะ
ค่ะ
หลวงพ่อก็จะเปิดให้ฟังเสียง
เนี่ยหลวงพ่อผมผมก็ฝึกยกมือแบบเนี่ยคุณยายคุณยายพายกมือ ผมยกมือมาสามปีผมไม่รู้อะไรเลย
เหรอ
ผมผมเออผม
อ๋อ
อืมคล้ายๆผมเพ่งไปหมดเลย
อ๋อ
เพ่งไปหมดเลย
เพ่งดิเพราะว่ามันไม่รู้เหมือนอย่างที่หลวงพ่อยกตัวอย่างนี่เห็นไหมดูต้นไม้เนี่ยนะโยมไปดูต้นไม้เนี่ยโยมก็ดูแบบสบายแบบสบายแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเหมือนกับว่ามันมารู้เราด้วยเห็นไหมการรู้เรามันรู้เราทั้งตัวนะรู้แบบ รู้แบบรวมๆอ่ะเนาะมันไม่ได้รู้จุดใดจุดหนึ่งอย่างเนี้ยรู้แบบไม่เพ่ง รู้ทั้งตัว เหมือนเหมือนโยมตาไปมองโยมยาใหญ่ไหมโยมมองแบบ มองแบบทั้งตัวไม่ได้มองที่หัวอย่างเดียวคือมันมองแบบรวมๆอย่างเงี้ยไม่เพ่ง
อืมอืม
เห็นไหมเป็นธรรมชาติมากเลยมองแบบรวมๆอย่างเรามองรถยนต์วิ่งเห็นไหมล่ะเราก็มองแบบรวมๆอย่างเงี้ยไม่เพ่ง แต่ถ้าเพ่งคือมองมองคันใดคันหนึ่งอย่างเงี้ยเพ่ง
คล้ายๆคล้ายๆแบบนี้ผมตั้งใจใช่ไหม
ใช
บางที่ตื่นมาตื่นมาตีสามกว่าตีสามครึ่งเนี้ยเอาแล้วลุกมาลุกมานั่ง สร้างสิบสี่จังหวะ ถึงหกโมง
อืม
เออทำอย่างเงี้ยมาสามปีแบบ
เออ
เอาเราเราเราเข้าไปยกมือ
ใช่
ตั้งใจเลยเราเข้าไปยกมือเลยพอมาดูมาดูคลิปอาจารย์เนี่ยนะผมดูได้ประมาณสักยังไม่ถึงเดือนดีเลยมั้งเนี่ยผมก็เข้าใจ
อ่า
เพิ่งเพิ่งจะได้ค่ะเพื่อนเพื่อนส่งให้ดูทีแรกที่ส่งให้อาจารย์ดูนะคะเพื่อนส่งมาเพราะว่าเมื่อก่อนเราไปสุขโตกันจนไปจนยายป่วยอ่ะยายก็เลยไม่ได้ไปโยมยายไม่ได้ไป
อ๋อ อ๋อ
ตั้งแต่สมัยคุณแม่ทองคำดูสิ
อ๋อ อ๋อ
อาจารย์แบบฟังไม่รู้เรื่องเราไม่เข้าใจเราเลยไม่ ไม่ไม่ไม่เข้าใจจริงๆยายเพิ่งมามารู้สึกตัวแบบว่าเห็นตัวเองเดินเห็นมือตัวเองทำนั่นทำนี่เนี่ยได้สักสามเดือนเนี่ยมั้ง
อ๋อ อืม เออ
ที่ฟัง
อืมอืมอืม
ฟังฟังพระอาจารย์ที่เพื่อนส่งมาให้หลังจากเดือน
อืมอืมใช่ใช่
มิถุนาหรืออะไรแต่ก็ดูมั่งไม่ดูมั่งเพิ่งมาดูจริงๆก็
อืม
ไม่ถึงครึ่งเดือนเนี่ยมั้ง
อ๋ออืม
ที่มาดูดูติดติดกันเนี่ย
เนี่ยมาดูของอาจารย์ก็ก็เริ่มเข้าใจแต่แต่ผมไม่เคยไปสุกโตที
หลวงพ่อนี่จริงมันมันได้บทเรียนจากตัวเองอ่ะหลวงพ่อก็ตอนโน้นอ่ะยกมือจริงๆก็ยกมือรู้สึกตัวอย่างที่คนเขายกกันนะ
ค่ะ
แต่หลวงพ่อมองไม่ออกว่ามองไม่ออกความแตกต่างระหว่างเราเป็นตัวเราอะไรนะมองไม่ออกว่าเอาตัวเราไปยกมือ แต่เมื่อมีถึงจุดหนึ่งพอมันเข้าใจเนี่ยมันเลยรู้ว่าอ๋อที่ทำมาเนี่ย
อืม
ตัวเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมตัวเราเป็นผู้ฝึกสติหมดเลย แต่พอรู้สึกตัวเป็นเนี่ย มันไม่ใช่อย่างนี้นี่มันเหมือนกับว่ามันมีอีกรู้หนึ่งอ่ะที่มารู้ตัวเรา พอเข้าใจอย่างนี้มันเห็นเลยว่าโอ้นี่คนปฏิบัติที่มันไม่ถูกเนี่ยมันอีกเยอะเลยอ่ะ พอดูจากตัวอย่างหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อปฏิบัติหลายปีอ่ะกว่าจะเข้าใจตรงนี้ได้ว่าไอ้ที่ทำมาเนี่ยมันเอาตัวเราไปทำมันไม่ได้เห็นว่าไอ้ตัวเราเนี่ยเป็นเป็นเป็นผู้ถูกเป็นผู้ทำเออคือไม่ได้เห็นว่าตัวเราเป็นเป็นสิ่งถูกรู้อ่ะ ก็เลย
ค่ะ
พอเห็นจุดผิดพลาดตรงนี้หลวงพ่อก็เลยทุกวันนี้ก็เลยมาบอกกันว่าเออนะรู้เรานะไม่ใช่เราไปไม่ใช่เรามารู้ ไม่ใช่เรามารู้ตัวเราแต่ให้รู้เรา
ค่ะ
คำว่ารู้เราเนี่ยคือเป็นก็เรียกว่ารู้ด้วยใจเนาะรู้ด้วยใจ ใจซึ่งเป็นธรรมชาติเป็นธาตุรู้ไม่มีตัวไม่มีตนเนาะหาตัวตนไม่ได้มองก็ไม่เห็น เนี่ยหลวงพ่อก็เลยเน้นตรงนี้มาก หลวงพ่อก็เชื่อว่าทุกวันนี้คนก็ยังเอาตัวเราไปไปเป็นเอาตัวเราไปทำ หมดเลยอ่ะ อืม อ่าทีนี้ก็ คือหลวงพ่อพูดย่อก็ได้นะในคลิปเนี้ย มันเป็นเรื่องของ
ค่ะ
คือหลวงพ่อเนี่ยได้ยกตัวอย่างเรื่อง เอ่อเรื่องการ เอ่อการให้เห็นตัวเราใน ในที่ที่ที่เราอยู่ในที่มืดเช่นปิดไฟหมดเลยเนี่ยเนาะ พอปิดไฟหมดเลยเนี่ยหลวงพ่อก็ยกตัวอย่างเห็นไหมล่ะการรู้เนี่ย
ค่ะ
การรู้ด้วยใจรู้ตัวเราเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกับแสงสว่างหรือความมืด แต่มันรู้ด้วยใจก็หมายความว่า ตัวเราที่อยู่ในที่มืดเนี่ยมันก็รู้ได้นี่ว่าเออตัวเรานั่งอยู่ตัวเราเดินอยู่ตัวเรา ทำอะไรอยู่ มันรู้เลย
ค่ะ
ทีนี้พอมาเทียบกับตรงนี้เออโยมตายายถึงได้เข้าใจก็เพราะว่า ประสบการณ์ของคนมันมีอยู่แล้วแหละแต่เพียงเมื่อก่อนไม่เข้าใจนะว่าการรู้ตัวเรามันเป็นยังไง พอหลวงพ่อยกตัวอย่างเออว่าเรานั่งในที่มืดมันรู้ตัวเราได้ไง
ค่ะ
เราจะก้มเราจะเงยเราจะอ้าปากเราจะหันซ้ายแลขวา โอ้มันรู้ง่ายเลยทีนี้ถ้าจับทางได้อย่างเนี้ยมันก็สามารถเอาเอาสิ่งที่เข้าใจเนี่ย ไปใช้จริงเลยไปใช้จริงก็หมายความว่า จะอยู่ในที่สว่างจะอยู่ในที่ไหนก็ตามมันก็รู้ตัวเราได้อย่างง่ายๆแล้วก็เหมือนกับยายโยมยายบอกว่าเออตัวเองเดินตัวเองนั่งมันก็รู้เราไปหมดเลยตัวเองเกาตัวเองอะไรมันก็รู้เราหมดเลย ซึ่งมันรู้ไม่เหมือนเดิมแล้วเมื่อก่อนเนี่ยมันเอาเราไปรู้ แต่พอได้ฟังเนี่ย อ๋อมันรู้เรา <laughs> แล้วก็โยมตาเออโยมตาบอกว่า
ค่ะ
วันก่อนที่หลวงพ่อพูดถึงว่าไอ้ที่เรา เข้าห้องคลับเฮาส์เนาะ มันก็มีโทรศัพท์แล้วก็มีตัวเราอยู่นอกโทรศัพท์
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้หลวงพ่อก็ยกตัวอย่างว่าเอ้านี่ถ้าถ้าเราลืมตัวนะมันเหมือนกับว่าเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในโทรศัพท์เลยนะ แต่ถ้ารู้ตัวจะรู้ว่าเอ้า ไอ้ตัวเรามันอยู่นอกโทรศัพท์นี่ไอ้โทรศัพท์มันก็เป็นแค่โทรศัพท์เป็นอุปกรณ์และในนั้นมันก็มีโปรไฟล์ เพราะนั้นตรงนี้ถ้าเข้าใจว่าการรู้ตัวเราเนี่ยคือไม่ใช่รู้ที่โทรศัพท์แล้วแต่รู้ตัวเราที่มันอยู่นอกโทรศัพท์อย่างนี้คือมันเป็นความรู้สึกตัวในเบื้องต้นที่ทำความเข้าใจให้ถูกใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วตอนหลังก็ไปไปเพิ่มทักษะไปเพิ่มประสบการณ์เอาเองว่าเออ เมื่อจับทางเรื่องการรู้ตัวเราแล้วเนี่ย ต่อไปก็ขยายผลให้ให้มันรู้ยิ่งขึ้นไปอีกเนาะรู้ชนิดที่ว่ารู้แล้วคือ ไม่ยึดไม่ถือคือปล่อยวางทั้งตัว ปล่อยวางทั้งตัวนะเมื่อรู้ตัวเราก็คือปล่อยวางตัวเราทั้งตัวเมื่อปล่อยวางแล้วเนี่ยมันก็เหลือแต่รู้ใช่ไหมรู้ที่เรียกว่าใจนี่แหละจึงเหลือแต่ใจ
ค่ะ
ใจจึงไม่ได้ทุกข์กับตัวเราเลยไม่ได้ทุกข์กับตัวเราเพราะตัวเรามันคือตัวทุกข์ หลวงพ่อก็ชี้บอกนี่แหละทางพ้นทุกข์มันอยู่ที่รู้ตัวเราคือแบบนี้ อืมก็มีหลายคนนะที่เข้าใจมากอย่างโยมที่อยู่ในห้องนี้โยม โยมธรรมสันเนี่ยนะอันนี้ก็คุยมาตลอดเนาะ แล้วก็โยมโยมวัดนี่อันนี้ก็เคย
ค่ะ
คุยกันมาก่อน แล้วก็โยมหนิงเนี่ยเออโยมหนิงก็เข้าใจโยม สุปวีเออนี่โยมก็เข้าใจเพิ่มขึ้น แล้วก็มีหลายหลายคนที่เข้าใจเพิ่มขึ้นนะก็หลวงพ่อว่าอ๋อเห็นทางแล้วได้ได้ทางแล้ว นั้นก็ไปเพียรเอาต่อยอดเอาเองนะ
ค่ะ
แล้วหลวงพ่อก็มีคำแนะนำก็คือว่าการรู้ตัวเราที่หลวงพ่อแนะนำเนี่ยมันรู้ไม่ใช่คิดเอาแต่ทีนี้โยมส่วนใหญ่ก็พอพอเริ่มจับทางได้เนาะ พยายามใช้ความคิดที่จะให้รู้ตัวเราโดยว่าให้แยกเหมือนกับว่าให้แยกไอ้ตัวรู้กับตัวเราแล้วพยายามจะคิดตรงนั้นนะหยุดเลยนะอย่าทำแบบนั้นทำแบบนั้นเนี่ยไม่มีทางที่จะเห็นตัวเรา ให้กลับไปใช้หลักการเดิมที่ตัวเองเริ่มรู้จักครั้งแรกว่า เริ่มรู้จักครั้งแรกทำยังไงล่ะให้กลับไปตรงนั้นก่อน แล้วพอมันเป็นเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้ใช้วิธีนั้นเนี่ยให้มันต่อเนื่องไปนะ แต่การต่อเนื่องก็อย่าอย่าเอาตัวเราไปตั้งรู้ <laughs> อย่าอย่าเป็นอย่าเป็นการตั้งรู้เพราะว่าถ้าการตั้งรู้เนี่ยมันจะมีตัวเราเป็นผู้ตั้งรู้เพื่อที่จะให้เห็นตัวเราอันนั้นก็ผิดอีก
ค่ะ
ให้รู้แบบบางๆเบาๆเหมือนเหมือนเดิมนั่นแหละประมาณนั้นแหละเพื่อให้เกิดทักษะว่าอ๋อการรู้ตัวเราเนี่ยคือรู้แบบนี้ แต่จริงๆการรู้แบบนี้ก็ใช่ว่าจะจะสมบูรณ์นะแต่มันเป็นการได้แค่ต้นทาง แค่ต้นทางเพราะว่าถ้ารู้ตัวเราอย่างสมบูรณ์เนี่ยมันไร้เจตนาเนาะมันไม่มีการจ้องไม่มีการเพ่งไม่มีการกระทำใดๆนะอันนั้นจะเป็นเอง
ค่ะ
แต่ทีนี้การฝึกมันก็ต้องอาศัยตรงนี้แหละอาศัยเล็กๆน้อยๆไปเพื่อนำร่องมันต่อไปมันก็ จะเป็นเองนะ หรือไม่ก็ขณะที่เรามีเจตนา ตั้งรู้เหมือนกับจะรู้ตัวเราเนี่ย ยังไงก็ตามไอ้รู้ตัวจริงอ่ะมันก็ต้องรู้ตัวเราอยู่ดีว่าเราเนี่ยมีการตั้งรู้มีการเจตนามีการจงใจ แล้วก็จะพบว่าโอ้ไอ้ตัวรู้นะไอ้ใจนั่นเนี่ย มันรู้เราทุกอย่างเรากำลังเจตนาเรากำลังอะไรเนี่ยมันรู้เราหมด นี่แหละทางพ้นทุกข์มันก็อยู่ที่รู้ตัวเราแบบเนี้ย คือหลวงพ่อก็มาดูนะคนเรามันมีความทุกข์เนี่ยมันมันไม่เท่ากัน
ค่ะ
บางคนเนี่ยทุกข์มากจริงๆทุกข์แบบไม่เห็นทางออกเลยอ่ะแล้วก็คือจิตจะให้จิตสงบเพื่อเพื่อให้เป็นสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญาเนี่ยคือทำไม่ได้เลยเพราะว่ามันฟุ้งมันทุกข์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  แต่หลวงพ่อมัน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 ผ่านไปแล้วไงพอมันผ่านไปแล้วเสร็จเราก็เหมือนกับมันไม่มีปัญหาตรงนั้นแล้วนะเนาะหลวงพ่อก็เลยคุยในแบบไอ้ขั้นปลายไง
อืม ค่ะ
แต่ไอ้ขั้นต้นเนี่ยที่กำลังมีปัญหาเนี่ยเรา เราอาจจะมีน้อยหรือเคยมีแต่ว่ามันมันแก้ปัญหาชีวิตได้โดยที่ว่า บางครั้งเนี่ยแก้ปัญหาชีวิตโดยที่ว่าไม่ต้องมีคนมาบอก เหมือนกับว่ามันรู้เหตุรู้ผลเองว่าถ้าเราทำแบบนี้เราก็ต้องรับรับผลเองเราต้องมีทุกข์เอง มันก็เลยไปไปไปดับที่เหตุนะ
ค่ะ ค่ะ
หลวงหลวงพ่อยกตัวอย่างหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องคนเราเนาะเรื่องความรักเนี่ยมันมันมีกันทุกคนเนี่ย
ค่ะ
หลวงพ่อก็จะเห็นเลยว่าเอาหลวงพ่อสมมติหลวงพ่อจะพูดถึงสมัยเรียนหนังสือเนาะ
ค่ะ
จริงๆหลวงพ่อเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักเรียนนะไม่ค่อย ไม่ค่อยอะไรนะเหมือนกับว่ารับผิดชอบตัวเองได้ แต่ทีนี้มันก็อย่างว่าแหละธรรมชาติของของปุถุชนน่ะมันก็ต้องมีความรักใคร่ในเพศตรงข้ามเนาะเออก็ชอบเขาพอชอบเขาเนี่ย
ค่ะ
อ้าวเริ่มติดตามเริ่มเฝ้ามองเริ่มอยากจะคุยอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ด้วยที่ว่าเดิมอ่ะหลวงพ่อไม่มีไม่มีความรักใคร่ชอบใครไงคือมันไม่มีหลวงพ่อก็เอาแต่อ่านหนังสือเนาะเลิกเรียนก็ทำการบ้านมาอ่านหนังสืออ่านเสร็จดึกค่ำก็นอนเช้าก็ไป เช้าก็ไปเรียนหนังสืออะไรเงี้ยเป็นเป็นกิจวัตรอย่างนี้เลยโดยที่ว่าเราไม่เคยมีความกลุ้มอกกลุ้มใจกับเรื่องภายนอกเพราะเราไม่มีสิ่งนั้น
ค่ะ
แต่พอมันเริ่มมาปั๊บเนี่ยหลวงพ่อมันมันจับทางได้ไงว่า เออแต่ก่อนเราเรียนหนังสือเราอ่านก็สบายไม่มีอะไรรบกวน แต่พอมาเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหพออ่านอ่านแวบอ่านแป๊บแป๊บแป๊บอ้าวมันคิดมันลอยใจลอยอีกแล้วแป๊บแป๊บแป๊บใจลอยอีกแล้วต้องอ่านออกเสียงเพื่อให้มันแบบกระชากเพื่อให้มันกลับมาอยู่กับตัว พอหลวงพ่อจับทางอย่างนี้ได้บอกอ๋อนี่นี่นี่ทำให้ใจฟุ้งซ่านแล้ว
ค่ะ
การเรียนมีปัญหาแน่ ก็เลยหยุดก็คือไม่ยุ่งแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมอีก อันนี้เนี่ยประสบการณ์คือมันไม่มีใครสอนแต่มันรู้ด้วยตนเองนะอืมแล้วก็ละไป
ค่ะ
แต่ทีนี้มันก็อย่างว่าอีกอะเนาะกิเลสปุถุชนน่ะบางทีมันก็มีอีก พอมีอีกเสร็จแล้วมันเริ่มเห็นอีกแล้วเหมือนเดิมอีกแล้วว่าเจอใจลอยฟุ้งซ่านอย่างนั้นอย่างนั้น ก็เลยเห็นทุกข์ด้วยเห็นความไม่สบายใจเห็นความหึงหวงอะไรเนี่ย โอ้ยทุกข์ก็กลับมาอีกแล้วกลับมาคือไม่ทำอย่างนั้น หลวงพ่อเล่าประสบการณ์นะโยมคือเอาเป็นเผื่อเผื่อใครเอาไปใช้ แล้วหลวงพ่อนะนี่ยังจำได้เลย ในในหลวงพ่อเนี่ยจะหนังสือของหลวงพ่อเนาะ หลวงพ่อจะเขียนอย่างนี้เลยสตรีคือศัตรู ที่เขียนอย่างนี้อะไรเพื่อเตือนใจว่านี่แหละเขาเป็นศัตรูเราใน ในในในทางที่ทำให้เราเนี่ยเเสียสมาธิทำให้เราฟุ้งซ่านทำให้การเรียนของเราเนี่ย ผลการเรียนเนี่ยคือมันลดลงเนาะ ก็เลยเขียนเพื่อให้จดจำเอาไว้อย่าลืมอย่าลืม เพราะฉะนั้นช่วงระหว่างที่หลวงพ่อเรียนหนังสือก็เลยไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้เพราะว่าไม่เอาแล้วมันมันมันเหมือนมันเป็นตัวเกราะคุ้มกันอ่า
ค่ะ
อ่าทีนี้เราไล่ไปอีกแล้วพอเราโตขึ้นอีกเป็นยังไงอ่ะประสบการณ์ของคนอ่ะมันมีหมดแหละโดยเฉพาะเรื่องความรักอ่ะมีทั้งสุขบ้างสมหวังบ้างผิดหวังบ้างแล้วมันก็ซ้ำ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 ตรงนี้ถ้าใครเห็นเหตุแห่งทุกข์เนี่ยนะดับที่เหตุก็คืออย่าไปเอาใจเราเนี่ยไปผูกมัดผูกพันกับใคร ถ้าผูกมัดผูกพันกับใครมันหนีไม่พ้นหรอกที่จะต้องเป็นทุกข์กับเขาอืม ก็เลยตัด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 เสียอืมเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ไอ้เรื่องนี้มันก็ต้องอ่านใจตัวเองต้องรู้ตัวเองแหละบางทีมันบอกกันไม่หมดบอกกันไม่ได้เออแต่แต่ว่าผู้มีปัญญาเนี่ยอาจจะมีปัญญาที่ติดตัวมาแล้วก็ช่วยตัวเองได้
ค่ะ
บางคนอาจจะไม่มีก็ต้องอาศัย คนอื่นนะคนอื่นที่เขาบอกเขาชี้แนะ เราก็ฟังฟังเอาไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เออน้อมเข้ามาใส่ตน ถ้าทำได้อย่างนี้ปัญหามันก็จะน้อย พอปัญหามันน้อยเนี่ยการฝึกการฝึกในขั้นตอนต่อไปเพื่อให้เกิดสติปัญญาแล้วก็เรื่องการปล่อยวางเนี่ยมันจะง่ายนะ แต่ว่าถ้าเรา เรามันกิเลสเยอะอะเนาะ
ค่ะ
มันก็ยากอยู่แหละเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันมันยากแน่นอน แต่สิ่งที่เบื้องต้นนะหลวงพ่อมองนะว่า ถ้าให้ชีวิตที่อยู่ราบเรียบอยู่ไม่ค่อยมีปัญหาเนี่ยศีลห้านั่นแหละ ฆราวาสเนี่ยก็ก็มีศีลห้าได้เนาะ ตรงไหนที่ทำไปแล้วมันบกพร่องรู้สึกมันทำให้เราเป็นทุกข์เนี่ยก็ละเว้นการทำสิ่งนั้นไป แต่อย่าลืมนะสิ่งที่ทำไปแล้วมันยังให้ผลได้อยู่นะ <laughs> ใช่ไหมไม่ใช่ว่ามันจะหมดเนาะเคยทำเมื่อเดือนที่แล้วเมื่อปีที่แล้วอะไรเนี่ย มันให้ผลได้ แต่ว่าการหยุดทำเดี๋ยวนี้คือหยุดทำผิดศีลเนี่ยหยุดตั้งแต่ตอนนี้อย่างน้อยก็ความผิดอันใหม่ไม่มีเหลือแต่ความผิดอันเก่าซึ่งอาจจะมีผลบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรก็ยังยังน้อยกว่าที่เราไม่ไม่เลิกทำผิด อันนี้มันเป็นพื้นฐานเป็นเบื้องต้นซึ่ง นักปฏิบัติธรรมเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่มีเลยเนี่ยสมมติเรามามาฟังธรรมะเรื่องการปล่อยวางเรื่องปัญญา แต่พอ กลับไปดูเบื้องหลังโอ้เรายัง เรายังเป็นคนผิดศีลผิดธรรมอยู่เยอะเลยงั้นนะตรงนี้ต้องปรับปรุงตัว ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราฟังธรรมะได้แค่เข้าใจแต่การปฏิบัติมันไม่ได้ผลเพราะว่า มันสวนทางกันอยู่หมายถึงว่า อ๋อพอฟังแล้วมันเข้าใจถูกทุกทีพอเลิกฟังเสร็จก็ไปทำผิดเหมือนเดิมมันก็กลายเป็น พายเรือเนาะพายเรือแล้วก็เอามือราน้ำมาพายไปด้วยมือราน้ำไปด้วยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไปถึงไหน นี่หลวงพ่อก็ชี้ในจุดซึ่งบางทีก็ควรมองเหมือนกัน
ค่ะ ก็มนุษย์เรานะก็ยังมีรักโลภโกรธหลงอยู่นะคะ เมื่อวานก็ได้คุยกับเพื่อนอีกคนนึงนะคะ ใน ใน Clubhouse เหมือนกัน ก็บอกว่ายังแบบ เห็นสาวก็ยังแบบเหมือนกับว่า เอ่อ ยังมีความรู้สึกว่า โอ้ ยังเหมือนกับว่าติดเรื่องความสวยความอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาก็ไปมองเรื่องอสุภะ ก็คือความน่าเกลียด อะไรอย่างนี้ไป อย่างเช่น เอ่อ ผู้หญิงจะต้องแต่งหน้า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะแบบ เอ่อ เสริมบุคลิก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็พยายามเลี่ยงไปมองในสิ่งที่น่าเกลียด อ ไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า เอ่อ เล็บจะต้องทา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ นุ้ยก็คิดว่าอันนั้นก็เป็น เป็น เอ่อ เป็นวิธีการหนึ่งเช่นกัน แต่ว่าจริง ๆ ต้องมองให้มัน <tsk> เขาเรียกว่าอะไรคะ สำหรับหนุ่ย ๆ เองนะคะ อันนี้ส่วนตัวหนุ่ยคิดว่า ถ้าเราไปบังคับว่าให้มองเป็นอีกแบบหนึ่งเนี่ย มันเหมือนเป็นการบังคับให้เราเบี่ยงประเด็นมากกว่า ซึ่งจริง ๆ อะมันไม่ต้องไปมองตรงจุดนั้นน่ะ หนุ่ย ๆ ก็คิดว่ากลับมามองที่ใจเราเองมันจะ มันจะง่ายกว่านะ <laughs> ไม่ทราบว่าหลวงพ่อมีคำแนะนำไหมคะ ถ้าเกิดตรงนี้
ก็มันอยู่ที่สติปัญญาแหละเนาะบางคนสมมติว่ามีความมีราคะเนาะความยินดีพอใจในรูปมาก
ค่ะ
มองใจไม่ออกมองใจไม่เป็นกำลังไม่พอก็เลยต้องอาศัยตัวช่วยเนาะ เพื่อให้เห็นสิ่งไอ้สิ่งเนี้ยว่ามันไม่งามมันสกปรกมันโสโครก
ค่ะ
ไม่ไม่มันขยะแขยงอะเนาะเออ
อืมค่ะ
เพื่อที่จะทำให้ใจเนี่ยไม่ลุ่มหลงในสิ่งนั้น มันก็ก็เป็นตัวช่วยเนาะเออเป็นตัวช่วยซึ่ง
อืม
ในในหลักคำสอนเรื่องกรรมฐานสี่สิบมันก็ก็มีพวกนี้อยู่นะเพราะนั้นมันก็อยู่ที่ที่บุคคลนะเอออย่างหลวงพ่อเองจริงๆก็ตรงนี้มองมองน้อยมากเลยหลวงพ่อเพียงแต่ว่าเออถ้าเรื่องความรู้สึกตัวเนี่ยหลวงพ่อไม่ค่อยสนใจตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็เอาเป็นความรู้สึกตัวรู้สึกตัวเป็นขณะขณะแล้วก็
ค่ะ
ปล่อยวางปล่อยวางปล่อยวางก็เลยเออไม่ต้องฝึกตรงนั้น แต่มันเคยมีมันมันมีเหมือนกันนะพอเราฟังคนอื่นเวลาเขาคุยเรื่องอสุภะเนี่ย
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าพอเขาคุยปั๊บเนี่ยมันเห็นเป็นนิมิตนะเนาะคือมันไม่ได้เห็นจริงหรอกแต่มันเป็นนิมิตเห็นตับไตไส้พุงเป็นของที่ไม่งามเป็นของสกปรก
ค่ะ อืมค่ะ
เป็นพลุงพลังโอ้ยเลือดสีแดงน้ำเหลืองน้ำเน่าอุจจาระเน่าคือมันเห็นเป็นนิมิตเลยเห็นพอเห็นตรงนี้ปั๊บมันเห็นเป็นของที่ไม่งาม
อืม
อันนี้หลวงพ่อเลยคิดเอาเองว่าอันพวกนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เคยฝึกมาก่อนไม่รู้ไม่รู้ชาติหนไหนที่มันยังมันยังเคยชินยังมันเคยเขาเรียกว่ามันระลึกได้ขึ้นมาในชาตินี้เนาะ
อืม อื
แล้วก็บางที
ม
หลวงพ่อมองนะไอ้เรื่องผู้หญิงอะจริงๆมันเห็นตั้งแต่นู่นแล้วตอนที่ เอ่อที่เริ่มเริ่มปฏิบัติธรรมอะเนาะ
ค่ะ
ทำไมเราเห็นผู้หญิงเนี่ยมันมันมองทะลุหมายพูดไปเหมือนกับว่ามันมองทะลุเสื้อผ้าไปเลยเนาะมันเห็นข้างในอะ
ค่ะ
แต่สิ่งที่ถูกเห็นมันมันไม่เป็นความจริงแต่ว่ามันเป็นนิมิต มันเห็นทะลุไปเลยพอเห็นทะลุก็กลายเป็นว่าเป็นของไม่งามเลยน่าเกลียดหน้านั่นเนี่ยมันก็เลยแบบ ไม่เอาไม่เอาเนี่ยมันแบบขยะแขยงอ่ะมันแปลกว่าเออชาตินี้จริงๆเราก็ไม่ได้ฝึกเรื่องนี้แต่ทำไมมัน <laughs> มันเห็นอย่างนี้เราก็เออ
อืมค่ะ
เห็นก็เห็นเนาะเออมันเป็นตัวช่วยเหมือนกันทำให้เราไม่ไม่หลงไปอะไรเนี่ยเนาะ
อืมค่ะ
เออ แล้ว
แล้ว ค่ะ
อ่ะมันมีอีกนิดหนึ่งมันมีมันนี้เล่าอดีตละ แต่ก็เป็นเป็นเรื่องที่ควรรับฟัง สมัยที่ก็ทำงานแล้วแหละเนาะทำงานหาเงินอะไรเนี่ยแล้วก็ มันมี ช่วงหนึ่งเหมือนกันความรู้สึกว่าเออใจเริ่มว้าวุ่นอีกแล้วเริ่มจิตส่งออกไปคิดถึงคนนั้นอยากจะ เอามาเป็นเจ้าของอะไรเนี่ยเนาะ ทีนี้มันก็เห็นเป็นทุกข์แต่ว่ารู้สึกว่ากำลังเนี่ยกำลังที่จะถอยออกเนี่ยมันไม่พอแล้วก็ประกอบกับว่ายุคนั้นเนี่ยที่คนติดเอดส์กันเยอะเนาะเป็นเอดส์กันอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเอดส์แล้วผู้หญิงติดเอดส์เราก็เคยไปดูวัดที่วัดพระบาทน้ำพุที่ลพบุรีแล้วก็เคยติดตามข่าวคนเป็นเอดส์แล้วดู ดูรูปถ่ายดูภาพดูวิดีโอแล้วเป็นคนที่แบบโอ้โหแบบ ไม่น่ารักไม่น่าชังเลย แล้วมันก็เลยใช้อุบายเลยว่าต่อจากนี้ไปอ่ะเวลาเราเห็นผู้หญิงเนาะ ให้นึกเอาว่า คนนั้นอ่ะเป็นเอดส์อ่ะคือแบบนึกเรื่องเอดส์ไปเลยเอดส์เอดส์ ดูสิมันแบบมันมันมันทำของมันเองเหมือนกับว่าไม่ไม่มีใครสอนหรอก มันทำอะไรเพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้หลงนะหลงยินดีกับกับผู้หญิงคนนั้นคนนี้เนี่ย
ค่ะ
แล้วมันก็ช่วยได้นะมันเออมันก็เป็นเหมือนกับ เป็นตัวช่วยอ่ะ พอตามองเห็นปั๊บถึงหน้าตาดีเนาะแต่ในใจมันมันท่องเอาไว้ว่า เป็นเอดส์เป็นเอดส์อย่าเอาอย่ายุ่ง
ค่ะ
<laughs> ก็เป็นตัวช่วยอยู่
อืม แล้วอย่างคนที่แบบว่า ถ้าบางคนบอกว่าเนี่ยตายซ้อม ซ้อมตายก่อน แล้วก็ไปนอนในโลงก่อน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คล้าย ๆ กันไหมคะหลวงพ่อ?
ก็คงคงคล้ายกันเพราะว่าคนเนี่ยกลัวตายนะทุกคนเนี่ยกลัวตายหมดเลยไม่ไม่มีใครไม่กลัวหรอกแต่ตอนนี้ความรู้สึกไม่กลัวเพราะว่ามันยังไม่มีเหตุให้กลัวเนาะก็ดูเป็นไม่น่ากลัวแต่บางคนเนี่ยเอาสมมติว่าบางคนเขาบอกเขาไม่กลัวหรอกตายอ่ะแต่ลองไปนอนในโลงจริงอ่ะมันจะเกิดความความคิดปรุงแต่งเนาะ
อืม อืมค่ะ ค่ะ
พอความคิดปรุงแต่งเนี่ยมันทำให้รู้สึกกลัวก็มี
ค่ะ
แต่บางคนก็ปกติไม่เฉยแต่บางคนก็ทำไปแต่ว่าใช้สมาธิข่มคือพอไปนอนในโลงปั๊บเนี่ยเหมือนกับว่า
อืม
กดข่มไม่รับรู้เนาะไม่ให้จิตปรุงแต่งเนาะเออมันแล้วแต่แต่ว่าถ้าเราทำเพื่อให้เกิดการรับรู้คือหมายความว่า
ค่ะ
ทำอย่างนั้นแหละแล้วก็ปล่อยให้ความคิดความรู้สึกให้มันทำงานอย่างธรรมชาติแล้วก็รู้มันเห็นมันว่ามันมันปรุงไปแบบไหนปรุงแบบกลัวไหมหรือไม่กลัวหรือเฉยๆอะไรเนี่ยเพราะว่าไปถึงจุดหนึ่งอ่ะมันตายจริงๆเพราะฉะนั้นลองแค่ซ้อมมาอย่างเนี้ยกลัวไหมอ่ะเออ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
หลวงพ่อก็เคยไปทำหลวงพ่อไปทำที่ ที่วัด ในจังหวัดลพบุรีอืม
อืมค่ะ
เดี๋ยววัดอะไรลืมชื่อแล้วแหละนะ
ค่ะ
ก็ลองไปทำพอลงไปนอนแต่ว่าอันนี้มันไม่น่ากลัวเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นโรงที่ทำขึ้นยังไม่เคยใส่ศพไง
อ๋อ
แต่ถ้าบางคนที่ใส่ศพก็อีกอย่างหนึ่ง
ใช่ ๆ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอไปนอนในโรงเนาะเราก็แบบทำเหมือนกับเราเคยเห็นคนตายที่นอนในโรงเนาะเราก็นอนนอนเหยียดแล้วก็มือประสานไว้ที่อก
ค่ะ
แล้วก็นอนแบบอ้าปากหวอ ใช่ไหมแล้วมันก็นึกถึงว่ามันเห็นภาพไงตอนนี้มันเป็นนิมิตคือเห็นตัวเองเนี่ย
ค่ะ
นอนแล้วก็เหมือนกับเป็นคนตายเนี่ยตรงเนี้ย แต่จริงตรงนี้เนี่ยถ้ามองกันนะมันเป็นเรื่องของการรู้ตัวเองเหมือนกันนะเพราะว่าขณะที่ทำอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันเหมือนกับว่าเห็นตัวเองเนี่ยนอนแบบนอนเหมือนคนตายนอนมือประสานมันเป็นนิมิตเขาเรียกว่าเห็นกายเนาะ แต่ตัวเห็นตรงนั้นแหละคือใจนั่นแหละเป็นผู้เห็นเนาะ
ค่ะ
ใจเป็นผู้เห็นแล้วก็พอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วมันก็
ค่ะ
มันปลงอ่ะเหมือนกับว่ามันปลงคือเออเวลาตายจริงเนี่ยก็นอนอย่างเนี้ยปลง แล้วใจก็เหมือนกับว่ายอมรับไม่ ไม่ฝืนเนาะไม่ขัดไม่ขืนยอมอย่างเงี้ย ก็เลยเออมันก็ศึกษาอีกแบบหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่เหมือนกับว่ามันมันเป็นเรื่องที่ศึกษาน่ะมันไม่ได้ไม่ได้ยึดถือว่าไอ้ทุกคนฝึกปฏิบัติธรรมทุกคนต้องทำอย่างนี้ทำมันมันก็ไม่ใช่ตรงนั้นมันเหมือนว่าถ้าใครได้ทำก็อย่างน้อยก็ได้ได้รู้ได้เห็นว่าเออมันเป็นความรู้สึกนึกคิดยังไงเนาะจิตมันยอมรับได้ไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ทำไปเพื่อศึกษาหมดแหละสุดท้ายก็ มันก็ทิ้งหมดแหละเนาะทิ้ง
ค่ะ
ไม่เหลืออะไร ทีนี้ที่เราฝึกเนี่ยนะฝึกก็คือเพื่อการปล่อยวางตรงนี้คือทุกคนจะต้อง ต้องมีอยู่ในใจว่าทุกอย่างเนี่ยยึดถือไม่ได้นะไอ้ตัวที่ปล่อยวางยากที่สุดนะคือจิต ไอ้ไอ้กายเนี่ยมันเป็นสิ่งถูกเห็นมาก่อนแล้วกายเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ที่ ที่เห็นได้ไม่ยาก แล้วก็ปล่อยวางเนี่ยจะง่ายกว่านะแต่จิตเนี่ยจิตวิญญาณเนี่ยไอ้จิตรู้เนี่ยตรงเนี้ยยากมากเพราะว่ามันคือชีวิตกันเลยอ่ะ
ค่ะ
หมายความว่าถ้าจิตจิตหลับจิตไม่ตื่นจิตไม่รู้เรื่องเนี่ยคือตายกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะรัก
ค่ะ
รักจิต เป็นที่สุดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงให้มันพลากออกจากจิตวิญญาณนี้ได้ให้มันหลุดพ้นไปเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยที่ว่าเป็นขั้นตอนนะที่คุยคุยกันเลยแหละ ก็คือมีมีใจใช่ไหมคือ ไอ้ตรงที่รู้จิตนั่นแหละไอ้ตรงที่รู้จิตปรุงแต่ง ไอ้ไอ้ไอ้ธรรมชาติที่รู้จิตปรุงแต่งอันนั้นเป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งคือมันพ้นจากจิตปรุงแต่ง
ค่ะ
แต่จิตปรุงแต่งอ่ะคือวิญญาณนั่นแหละแล้วมันก็ดับไป แต่อันนู้นที่เรียกว่าใจมันมันไม่ดับมันเป็นเป็นธรรมธาตุเป็นธาตุรู้ ให้เข้าถึงตรงนั้น ทีนี้เวลาเราฝึกเราก็สังเกตตัวเองนี่เวลานะสมมติว่าเรื่องกายเนี่ยรักกายไหมยังยึดกายไหมลองเอาดูตัวตอนกายป่วยอ่ะ เวลากายป่วยอ่ะเป็นไงล่ะจิตคอยดูแลรักษาคอย คือแบบหวงกายมากเลยมันเหมือนกับว่า กายก็เป็นเป็นที่พึ่งของใจอ่ะเนาะของจิตอ่ะเนาะถ้าไม่มีกายจิตก็อยู่ไม่ได้มันก็ ก็ต้องปรุงแต่งเพื่อบำรุงรักษาดูแลอะไรเนี่ยมันก็ยึดยึดยึดเออ แต่ทีนี้ถ้ามัน ลองสังเกตตัวเองแหละเวลามันป่วยนิดป่วยหน่อยแหละมันเป็นยังไงอ่ะหรือว่าเวลามันหนาวมันหนาวมากมันร้อนมากเนี่ย มันหวงกายไหมแค่ไหนยังไงใช่ไหมต้องต้องอ่านให้ออกแหละแต่ถ้ามันหวงมันอะไรก็คือถ้ามีพูดพูดถึงการฝึกสติเนาะก็คือแค่รู้นั่นแหละแค่รู้เพราะไอ้ตัวสติเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถ้าตัวสติเนี่ยไม่ได้แต่รู้ไม่ยึดถืออะไรนั่นมันก็เป็นความพ้นเขาเรียกว่ามันพ้นด้วยสติ
ค่ะ
ส่วนไอ้กายกับจิตที่มันมันรักกันมันหวงกันมันยึดกันไอ้นี่เป็นแค่อาการเนาะเป็นแค่อาการที่มันเป็นเป็นความจริงที่กำลังปรากฏ แต่ตัวสติตัวปัญญาซึ่งมันอยู่เหนือกว่ามันก็เห็นอยู่แล้วมันก็ ไม่ได้ยึดถือเนี่ยก็เป็นเรื่องเพราะนั้นเป็นเรื่องของกายเป็นเรื่องของจิตแล้วแต่ตัวสติมันเป็นตัวที่ที่มองเนาะอยู่ในมุมสูงเออและตัวตัวสติปัญญาเนี่ยต่อไปมันก็จะกลายเป็นใจคือ
ค่ะ
อยู่มุมสูงแล้วก็เห็นเหตุการณ์แต่ก็ไม่ยึดถือมันก็เท่ากับว่าปล่อยวาง